เรื่องนี้ คุณแนนแกเล่าให้ผมฟัง แกเล่าว่า ย้อนไปเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน ตอนนั้นเราอายุ 8-9 ขวบ อาศัยอยู่ในบ้านเช่าแห่งหนึ่งแถวบางแค พ่อเรามีอาชีพขับแท็กซี่ แม่เป็นแม่ค้าขายกล้วยทอด แม่จะขาย อยู่ที่หน้าปากซอยทางเข้าหมู่บ้าน โดยจะเก็บร้านประมาณ 5 โมงเย็นและเข็นรถกลับบ้านคนเดียวทุกวัน เรากลับจากโรงเรียนก็จะมารอแม่อยู่ที่บ้าน แม่เราจะเป็นคนชอบเก็บของเก่า เวลาไปเจอของอะไรที่คนทิ้งตามถังขยะ ถ้าแม่เห็นแล้วถูกใจ แกก็จะนำกลับมาที่บ้านอยู่เสมอ จนพ่อบ่นอยู่บ่อยว่า รกบ้านจะเก็บอะไรกันนักกันหนา แต่แม่ก็ไม่เคยฟัง เพราะมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของแก เราก็ไม่ได้ว่าอะไร คิดว่าไม่ได้ไปขโมยใคร หรือไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนก็ช่างเถอะ จน มีอยู่วันหนึ่ง แม่ถืออะไรบางอย่างติดมือกลับมาด้วย เราถามแม่ไปว่า นั่นอะไรอะแม่ แม่บอกว่าเป็นตะเกียงจุดน้ำมัน เท่าที่จำได้มันมีขนาดเล็กๆสีฟ้า ยังใหม่อยู่เลย และของสิ่งนี้เองที่ทำให้เรากับแม่ ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่กับการเก็บของเก่าเข้าบ้าน คืนวันนั้นเอง แม่เราก็จุดตะเกียงดวงนั้นไว้บนหลังตู้เย็น และกางมุ้งเข้านอนตามปกติ เวลาประมาณตี 3พ่อเราก็จะต้องออกไปขับรถแท็กซี่เพื่อไปรับแม่ค้า ช่วงเช้ามืด ทีนี้ก็จะเหลือแม่กับเรานอนอยู่ในมุ้ง ทันใดนั่นเอง เราได้ยินเสียงร้องไห้และหัวเราะสลับกันไป จากน้ำเสียงคือเป็นเสียงของผู้ชายวัยกลางคน หัวเราะ <laughs> แล้วก็ร้องไห้ ทีๆวนอยู่แบบนั้นตลอด ประมาณสัก3 นาทีได้ เรากับแม่ตกใจมาก เพราะได้ยินเสียงกันทั้งคู่ ก็เลยนอนกอดกันร้องกรี๊ดอยู่ในมุ้ง คือมันไม่ตลกเลย ถ้าใครได้อยู่ในสถานการณ์แบบนั้น น่ากลัวมาก ต้นเสียงมันมาจากตู้เย็น ไฟตะเกียงตรงนั้นก็ยังติดอยู่ไม่ได้ดับ ส่วนไฟในห้องก็ปิดมืด สักพักเสียงนั้นถึงเงียบลง เรากับแม่นอนไม่พูดไม่จาไม่กล้าออกจากมุ้งไปดู เพราะกลัวจะไปเจออะไรที่น่ากลัวกว่า คือกลัวจนหัวใจจะวาย กลัวจนตัวสั่น เพราะแม่กับเราเนี่ยเป็นคนกลัวผีด้วยกันทั้งคู่เลย แล้วพวกเราก็กลับไปนอนตอนไหนก็ไม่รู้ พอเช้าฟ้าสว่าง แม่ก็ตื่นมา ก็เรียกเรา แล้วเรากับแม่ก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อมุ้งและของทุกๆอย่างในห้องมันดำไปหมด ดำแม้กระทั่งหน้าแม่กับเรา เหมือนเป็นฝุ่นเขม่าวควันที่มาจากตะเกียงดวงนั้นที่ดับไปแล้ว ทำให้ในห้องเลอะไปหมดเลย แต่พอเรากับแม่ออกมาจากมุ้ง ก็ถึงกับร้องกรี๊ดเลยค่ะ เพราะพื้นบ้านที่เป็นฝุ่นเขม่าวดำมันมีรอยเท้าคน เป็นรอยเท้าย่ำเดินไปทั่วห้องเลย แค่นั้นไม่พอ ที่ผนังก็มีรอยมืออยู่หลายจุด เรารีบถามแม่ว่า เมื่อคืนที่เจอคืออะไร แล้วนี่รอยมือรอยเท้าใคร เป็นเพราะตะเกียงนี้เหรอ แม่เลยเล่าให้ฟังว่า แม่เก็บตะเกียงนี้ได้จากเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน หน้าปากซอยเรานี่เอง เดี๋ยวแม่จะเอามันไปคืน ไปวางไว้ที่เดิม แล้วแม่ก็ออกไปขายของตามปกติ ส่วนเราก็ไปโรงเรียน ตกเย็นแม่ก็กลับมาเล่าให้เราฟังว่า ไปถามคนแถวนั้นมาได้ความว่า ตะเกียงดวงนี้น่าจะเป็นตะเกียงที่เอาไว้จุดเชิญดวงวิญญาณ ที่คนจีนมักใช้ในพิธีศพ แล้วก็เอามาทิ้งไว้ที่เสาเนี่ย เท่านั้นละ่ะ เรากับแม่เนี่ยขนลุกเลย จากนั้นมา แม่เราก็ไม่ไปหยิบของเก่าอะไรมาอีกเลย